แนวทางที่ 1 คือเป็นผลไม้เขาก็จะนำไปปอกเปลือกเพื่อปรับขนาดให้เหมาะสม อาจจะลูกที่เราเก็บผลผลิตได้ส่วนใหญ่จะลูกมาตรฐานจะอยู่ประมาณสักโล6โล7โล8นี่คือลูกไซส์มาตรฐาน พอเราไปปอกเปลือกออกบางส่วน ลูกจะเหลือขนาดประมาณสัก 1 กิโลกรัมถึง 1.1 กิโลกรัมโดยประมาณนะฮะจะเป็นไซส์ที่ขนาดตลาดมีความต้องการมากที่สุดนะครับหรืออาจจะไปถึง 1.2 กิโลกรัมหลังจากปอกเปลือกแล้วเนี่ยเขาก็ปอกเปลือกออกตามรูปทรงที่ตลาดต้องการ เหตุผลไม่มีอะไรฮะเพื่อปรับขนาดลดขนาดและควบคุมคุณภาพ เราจะเน้นการตัดที่เนื้อ2ชั้นเพื่อให้รสชาติหอมหวานตามที่ตลาดต้องการ เพราะถ้าเราตัดอ่อนเกินไปรสชาติจะติดเปรี้ยว ตลาดจะไม่ต้องการ แล้วก็อายุการเก็บก็ได้ไม่ยาวนาน ส่วนถ้าเราตัดแก่เกินไปอาจจะมีรสชาติที่ไม่อร่อย มีรสชาติที่ติดซ่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ เสร็จแล้วเราก็มาปอกเปลือกตัดแต่ง แล้วก็ควบคุมคุณภาพในลายผลิตที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็บรรจุลงกล่อง แล้วก็ขึ้นคอนเทนเนอร์ส่งออกไปยังลูกค้าต่างประเทศที่มีคำสั่งซื้อมาหาเรา